มันเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการบริหาร ของบริษัทที่ถูกรัฐบาลซื้อได้เหมือนกันนะ คือการที่รัฐบาลจะสามารถเข้าไปซื้อหุ้นเอกชนได้สิ่งนี้จะสามารถเปลี่ยนแรงจูงใจในการดำเนินธุรกิจของบริษัทได้ และมีโอกาสทำให้เกิดการคอร์รัปชันขึ้นได้ อ่ะสมมตินะสมมติว่าให้ทรายอ่ะหรือว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยจินตนาการเอาเองว่าฉันคือเจ้าของบริษัทเอกชนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศ แล้วคิดว่าถ้าเรารู้ว่ารัฐบาลอะมาซื้อหุ้นเรา แล้วราคาหุ้นเราจะขึ้น รายได้เราจะขึ้นกำไรเราจะขึ้น เพราะมันจะทำให้นักลงทุนอะ อยากจะเอาเงินมาลงกับเรามากขึ้น เราอาจจะเปลี่ยนแรงจูงใจจากการที่ความพยายามที่จะแข่งกับบริษัทอื่น หรือความพยายามที่จะพัฒนาสินค้าและบริการของเราไปเป็นความพยายามที่อยากจะหาวิธีในการเอาใจรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลอะเอาเงินมาลงที่เราเพื่อซื้อหุ้นของเราเลยหรือเปล่า เพื่อที่เราจะได้แบบโตแบบติดสปีดแบบนั้น มันมีความเป็นไปได้ว่าบริษัทเอกชนอาจจะต้องแบ่งเงินที่เคยเอาไว้ทำ R&D Research and Development พัฒนาวิจัยสินค้าและบริการนะ แบ่งออกมา เงินที่ใช้ในการทำ PR หรือ Marketing แบ่งออกมา เพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงในประเทศที่ รัฐบาลเข้าซื้อหุ้นในบริษัทเอกชนได้ และมันมีส่วนทำให้การพัฒนาหรือว่านวัตกรรมอะไรใด ๆ มันไม่ดีไม่เร็วไม่แรง ไม่เยอะเท่าเดิม เรียกว่า ความ creativity ความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยมันจะชะลอตัวลง เพราะว่า คนไม่ได้ ทำธุรกิจเพื่อการแข่งขันธุรกิจแล้วไง คนทำธุรกิจเพื่อเล่นการเมืองอะแล้วบางทีเนี่ยนะมันจะเกิดเป็นคลื่นกระแสของการเข้าไปสนับสนุนคลื่นกระแสของรัฐเข้าไปสนับสนุนบริษัทเอกชน ถ้าเกิดว่ามันมีเทรนด์อย่างเช่นทรายเคยทำคลิปข่าวเกี่ยวกับเรื่องรถ EV ในจีนที่มันเป็นคลื่นล้มใช่ปะซึ่ง บริษัท EV ในประเทศจีนอ่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบโอ้โหล้มกันเยอะมากเป็นร้อยบริษัทเลย เพราะว่า บริษัทเหล่านั้นได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นค่ะ แปลว่าบริษัทเหล่านั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งขัน หรือทำผลิตภัณฑ์ให้ดีหรือขายให้ได้เพื่อที่จะสร้างกำไรหรือสร้างรายได้ได้เยอะๆ เพราะว่ารายได้หลักของบริษัทพวกนั้นคือมาจาก state subsidy การสนับสนุนของรัฐบาลเอกชน มันก็เลยทำให้จนสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะ